อันยอง สวัสดีครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าเผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม กันแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าซีรีส์และหนังส่งท้ายปีนี้น่าดูทุกเรื่อง วันนี้นะครับโอติ่งพรีวิวขอเสนอ สิบหก ซีรีส์ภาพยนตร์เกาหลี ห้ามพลาดประจำเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยสำหรับรายละเอียดวันออกอากาศ เนื้อเรื่องย่อ และลิขสิทธิ์ซับไทยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด โอติ่งก็กราบขออภัยด้วย ก่อนจะไปรับชม ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอติ่งนะครับเริ่มจากเรื่องแรก Sweet Home สอง ซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูน Original Content ของ Netflix ภาคต่อของเรื่องราวการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่เกิดจากกิเลสความโลภภายในจิตใจของผู้คน โดยในภาคนี้นั้นนักแสดงหลักตัวละครจากภาคแรกที่ยังเหลือรอดมากันเกือบครบ ไม่ว่าจะเป็นซงคัง อีจินอุก อีชียอง โกมินชี และพักกยูยอง พร้อมเสริมทัพนักแสดงใหม่ ยูโอซอง โอจองเซ คิมมูยอล จองจินยอง และนักแสดงดาวรุ่งที่น่าจับตา คิมชีอา ในภาคสองนี้จะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์หลังจากที่ผู้พักอาศัยในกรีนโฮมได้หนีออกมา ซึ่งจะนำมาโดยชาฮยอนซู เขาได้กลายเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเพื่อออกจากอพาร์ตเมนต์และออกไปยังโลกภายนอก ชาฮยอนซูได้ต่อสู้กับจิตใจของตัวเองจนมีความสามารถที่เหนือกว่ามนุษย์คนอื่นทั่วไป โดยพร้อมกับปีกสุดแข็งแกร่งและไม่ถูกกลืนกินจนเป็นสัตว์ประหลาด เขาได้กลายเป็นความหวังให้กับบรรดาผู้รอดชีวิต และดูเหมือนว่าจะถูกจับไปทดลอง เช่นเดียวกันกับหนุ่มลุกนักเลงแบดบอย พยอนซังอุก ที่เคยใช้กำลังและกำปั้นในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด แต่ดูเหมือนว่าภาคนี้เขาได้กลายเป็นเหมือนกับชาฮยอนซู และเลือกเดินคนละเส้นทางกับเขา ทางด้านของโซอีคยอง นักดับเพลิงสาวสุดแกร่ง เธอยังคงเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือบรรดาผู้รอดชีวิตคนอื่นต่อไปและอีกหนึ่งสาว อีอึนยู สาวสู้ชีวิตที่แม้ว่าเธอจะสูญเสียพี่ชายไป แต่เธอต้อง move on ใช้ชีวิตต่อ ทางด้านของอีกหนึ่งสาว ยุนจีซู สาวนักดนตรี ที่แม้ว่าเธออาจจะไม่ใช่ตัวหลักภาคนี้ แต่เธอก็น่าจะยังมีบทบาทให้เราได้ติดตามอยู่ และสำหรับภาคสองนี้จะดำเนินเรื่อง โลเคชั่นหลักๆที่สนามเบสบอล ผู้รอดชีวิตจากหลายที่ได้มาร่วมใช้ชีวิตด้วยกัน ซึ่งได้ถูกรุกรานโดยสัตว์ประหลาดจากภายนอก และต้องเผชิญกับเหล่าสัตว์ประหลาดที่เกิดจากความปรารถนาอันชั่วร้ายของผู้คนในหมู่พวกเขาด้วยเช่นกัน โดยตัวละครใหม่ภาคนี้จะประกอบไปด้วย พักชันยอง เจ้าหน้าที่หนุ่มมือดีจากหน่วยรบพิเศษ คิมยองโฮ อดีตทหารเรือหน่วยรบพิเศษ ยู ที ดี และปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าหน่วยพิเศษ แท็กอินฮวาน หัวหน้าหน่วยพิเศษรุ่นเก่าฝีมือดีที่จะนำหน่วยในการจัดการกับสัตว์ประหลาด ด็อกเตอร์อิม หมอที่กำลังวิจัยและทดลองวัคซีน ซึ่งเขานั้นคิดว่ามนุษย์นั้นเป็นไวรัส ส่วนสัตว์ประหลาดคือวัคซีน หัวหน้าจี ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารสิ่งอำนวยความสะดวก และซออีคยอง หนึ่งในเด็กสาวที่ยังรอดชีวิต ติดตามรับชม Sweet Home ภาค สอง กันได้ กับความเดือดที่มากขึ้น งานภาพที่อลังการยิ่งกว่าเดิม ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ทั้งภาคไทยและซับไทยทาง Netflix เท่านั้น
ต่อให้นายต้องตาย ก็ไม่เป็นไรนะ
ขอแค่ทำให้ทุกอย่างจบลงได้
เรื่องต่อมา My Man is Cupid ปิ๊งรักนายคิวปิด ซีรีส์รอมคอมแฟนตาซี ที่จะได้จางดงยุนมาประกบคู่กับอิมจินอา หรือนานะ After School พร้อมด้วยพักกีอุง มุนเยจิน และควอนอารึม รวมแสดง เรื่องราวความรักของกามเทพที่จะมาช่วยเหลือสาวสวย ดวงพาแฟนสวย ที่อยากเจอรักแท้ แต่จากที่เขาต้องแผลงสอนหาชายหนุ่ม สอนรักครั้งนี้เหมือนจะย้อนกลับมาปักอกเขาซะเองชอนซังฮยอกเขาเป็นกามเทพสุดหล่อมากไปด้วยเสน่ห์ซึ่งทำให้ผู้หญิงตกหลุมรักเขาได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน ปีกของเขาได้ถูกแผดเผาจนต้องติดอยู่ที่โลกมนุษย์เพื่อทำการฟื้นฟูปีกเขานั้นต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงโฉมตัวเองถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งและในครั้งที่ ยี่สิบแปด นี้เขาได้พบกับโอแบ็กรยอนสัตวแพทย์สาวที่ทำงานอยู่ที่คลินิกรักษาสัตว์เธอเป็นสาวสวยที่มีผู้ชายหลายคนได้ตกหลุมรักเธอเพราะเสน่ห์สุดเหลือล้นแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ผู้ชายเหล่านี้อยากจะสานสัมพันธ์โรแมนติกกับเธอพวกเขามักจะประสบพบเจอกับเหตุการณ์เฉียดตายและหนีจากเธอไปตลอดโดยความโชคร้ายของเธอนี่เองโอแบ็กรยอนจึงไม่ได้ออกเดทกับใครเลยแต่เธอก็ยังอยากเจอกับผู้ชายที่โชคดีซึ่งเป็นรักแท้ของเธอก่อนที่ต่อมาเธอจะได้เจอกับชอนซังฮยอกหลังจากที่เธอได้รับคำแนะนำให้ไปขึ้นเขาและไปขอขมาให้ครบ หนึ่งพัน ครั้งจึงจะเจอกับผู้มาโปรดเรื่องราวสุดวุ่นวายของหนุ่มคิวปิดกับสาวดวงกุดเรื่องความรักจะลงเอยยังไงรับชมพร้อมกันทาง Prime Video ออนแอร์ตอนแรกวันที่ หนึ่ง ธันวาคม
이 남자야. 내 귀인.
자기야.
엄마야, 엄마야.
죄송하지만 저 이분의 자기 아닙니다.
เรื่องต่อมา Welcome to Samdalri สู่อ้อมกอดซัมดัลลี ซีรีส์จากช่อง เจ ที บี ซี นำมาโดยการประกบคู่กันของจีชางอุกกับชินฮเยซอน เรื่องราวจะถ่ายทอดณ location หลักที่เกาะเชจู ซึ่งใครที่ชอบซีรีส์อบอุ่นหัวใจ ภาพวิวทะเลสวยๆ ให้อารมณ์คล้ายกับ Our Blues หรือ Hometown Cha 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 น่าจะชื่นชอบเรื่องนี้ เรื่องราวนำมาโดยโจยงพิล เขาเกิดและเติบโตที่ซัมดัลลี บนเกาะเชจู ซึ่งเขาก็รักบ้านเกิดและรักเกาะเชจูมากๆ และยังคงอาศัยอยู่ที่นั่นเพื่อดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ที่ซัมดัลลีแห่งนี้ ปัจจุบันเขาเป็นนักพยากรณ์อากาศในเกาะเชจู และมีชื่อเสียจากการเป็นคนที่ไม่ฟังใครในหน่วยงานอุตุนิยมวิทยา เพราะเขาคิดว่าความคิดของเขาแม่นยำมากกว่าการพยากรณ์อากาศ ซึ่งเขาก็ไม่เกรงกลัวที่จะแสดงความคิดเห็น แม้ว่าจะเป็นระดับผู้บริหารกรมอุตุก็ตาม โดยสาเหตุที่เขาได้มาเป็นนักพยากรณ์อากาศ เพราะว่าคุณแม่เสียชีวิตด้วยการพยากรณ์อากาศที่ผิดพลาด ซึ่งแม่ของเขานั้นทำงานเป็นแฮนยอ หรือนักดำน้ำหญิงที่ไม่ใช้ท่อออกซิเจนในการหายใจ โจยงพิลมีเพื่อนสมัยเด็กชื่อว่าโจซัมดัล เธอนั้นเกิดในปีเดียวกัน และเติบโตมาด้วยกันที่ซัมดัลลีแห่งนี้ ถึงแม้ทั้งคู่จะสนิทกันมานานหลายปี แต่ก็ถึงเวลาที่ต้องแยกจากกัน โจซัมดัลอยากออกจากบ้านเกิดเพื่อจะทำตามความฝันในการเป็นช่างภาพ เธอนั้นใช้เวลาจนมีชื่อเสียงโด่งดัง และได้ทำงานภายใต้นามปากกาว่าโจอึนฮเย ชีวิตในเมืองหลวงกรุงโซลเป็นไปด้วยดี เธอก้าวมาถึงจุดสูงสุดในอาชีพ หลังทำงานหนักในฐานะผู้ช่วยมานานกว่า แปด ปี ในวงการการถ่ายภาพแฟชั่น แต่แล้วโดยเหตุการณ์บางอย่างจากงานอีเวนต์ทำให้เส้นทางอาชีพการถ่ายภาพพังทลายลง เวลาต่อมา เธอจึงได้ย้ายกลับมาที่บ้านเกิดณซัมดัลลี ที่เธออยากกลับไปเที่ยวมาโดยตลอด โจยงพิลและโจซัมดัลได้กลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากเวลาผ่านไปหลายปี และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มพัฒนาขึ้น เรื่องราว feel good อบอุ่นหัวใจที่มี location หลักที่เกาะเชจู จะเป็นยังไงนั้น เรื่องนี้จะถ่ายทอดออกมาได้ดีแค่ไหน ไปติดตามรับชมกันได้ on air ตอนแรกวันที่ สอง ธันวาคม ซับไทยทาง Netflix
나처럼? Welcome to 삼달리.
십이월 이일 첫 방송.
เรื่องต่อมา Night Has Come ซีรีส์ thriller วัยรุ่นวัยเรียน original จาก U plus Mobile ที วี นำมาโดย อีแจอิน คิมอูซอก ชเวเยบิน ชาอูมิน อันจีโฮ และจองโซรี เรื่องราวของนักเรียนม.ปลาย ปี สอง ห้อง สาม แห่งโรงเรียนมัธยมปลายยูอิล พวกเขาได้ถูกบังคับให้เข้าร่วมเกมมาเฟียแห่งความตาย โดยพวกเขาต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด นักเรียนตัวหลักประกอบไปด้วย อียุนซอ เด็กสาวที่มีความสามารถในการสังเกตและการใช้เหตุผลที่ยอดเยี่ยม คิมจุนฮี หัวหน้าห้องที่มีความยุติธรรมและความรับผิดชอบสูง โอจองวอน เด็กนักเรียนเรียนดีอันดับที่หนึ่งของโรงเรียนในด้านวิชาการ แต่เธอนั้นโดดเดี่ยวและไม่สุงสิงกับใคร เพื่อความอยู่รอด เธอนั้นต้องทำงานร่วมกับนักเรียนคนอื่น เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้น รับชมกันได้ on air วันที่ สี่ ธันวาคม ซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ยังไม่มี
나가야지. 빨리 방법 찾아서 집에 가자.
모든 참가자는 지금부터 마피아를 찾아 투표를 시작해주세요.
เรื่องต่อมา Soundtrack ทู ซีรีส์โรแมนติก original จาก Disney Plus ที่จะเป็นซีรีส์ภาคต่อจากภาคแรก ซึ่งนำแสดงโดยฮันโซฮีกับพัคฮยองชิก แต่เรื่องราวในภาคนี้จะไม่เกี่ยวข้องกันเลย โดยภาคนี้เปลี่ยนนักแสดงเป็นกึมแซรก โนซังฮยอน และซนจองฮยอก เรื่องราวของคู่รักที่เคยรักกัน แต่เลิกรากันไป ก่อนจะได้มาพบเจอกันอีกครั้ง ฮยอนซอและซูโฮ เมื่อตอนที่ทั้งคู่เป็นนักศึกษามหาลัย ทั้งคู่ได้พบกัน ขณะกำลังเล่นให้กับวงดนตรี ในฐานะนักร้อง และมือคีย์บอร์ด ก่อนจะได้ตกหลุมรักกัน ทั้งสองใช้เวลาส่วนใหญ่ร่วมกันเป็นเวลาหลายปี ต่อมา หลังจากที่เรียนจบ ฮยอนซอ กับซูโฮ ก็ได้เผชิญความกดดันจากโลกจริง และต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากก่อนจะเลิกลากันไป หลายปีต่อมา ฮยอนซอได้ทิ้งความฝันของเธอ และตอนนี้เธอทำงานเป็นครูสอนเปียโน ส่วนซูโฮได้กลายเป็น ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวย แต่เขาก็มีความเหนื่อยหน่ายในชีวิต ต่อมาซูโฮนั้นอยากเรียนเปียโน จึงได้จ้างครูสอนเปียโน ซึ่งทำให้ทั้งคู่นั้นบังเอิญกลับมาพบกันอีกครั้ง และก็เหมือนถ่านไฟเก่าจะครุกรุ่นขึ้นมา แต่ก็มีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญอย่างเค นักร้องนักแต่งเพลงหนุ่ม ที่ชอบฮยอนซออยู่เช่นกัน เรื่องราวเพลงรักครั้งที่สองจะลงเอยยังไง เธอและเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมได้หรือไม่ ต้องรอติดตามรับชม on air วันที่ หก ธันวาคม ทาง Disney plus Hotstar เท่านั้น
어떻게 뭐 걔한테 마음 있어?
있음 뭐?
그래서 있어?
어, 괜찮지?
안 괜찮아. 하나도 안 괜찮아.
대표님한테는 아무 감정 없는 거죠?
다시 시작하려면 이제 진짜 끝을 내야겠다. 처음부터 다시 할게요.
เรื่องต่อมา เอ็น ซี ที Nation to the World in Cinemas ภาพยนตร์คอนเสิร์ตเรื่องใหม่ที่จะเป็นเรื่องราวการเริ่มต้นการเดินทางอันน่าตื่นเต้นของ เอ็น ซี ที เพื่อแบ่งปันดนตรีอันเป็นเอกลักษณ์และการแสดงอันน่าประทับใจของพวกเขาสู่สายตาคนทั่วโลก ย้ำฐานะผู้บุกเบิกตลาด K-ป๊อป เล่าเรื่องราวของทุก unit ในวง ทั้ง เอ็น ซี ที ยู เอ็น ซี ที หนึ่ง ทู เซเว่น เอ็น ซี ที Dream และ WayV อีกทั้งจะได้พบกับการแสดงสุดตระการตา อีเวนท์ที่ต้องไปดูให้ได้ พร้อมกันในโรงภาพยนตร์ทั่วโลกที่ได้บันทึกภาพจากสเตเดียมมุนฮักในเมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ รับชมกันได้ทั้งระบบ Green X เพื่อชมภาพยนตร์แบบ สาม ด้าน สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ถ่ายทำด้วยกล้อง สิบแปด ตัว เพื่อถ่ายทอดพลังในการแสดงอย่างไม่ตกหล่น หรือจะรับชมระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ที่มีเอฟเฟกต์เซนเซอร์ สร้างบรรยากาศเหมือนรับชมคอนเสิร์ตสดๆ ด้วยตัวเอง หรือจะประสานทั้งสองรูปแบบเข้าด้วยกัน โดยการเลือกชมแบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ Screen ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ซึ่งจะฉายแบบจำกัดโรงเท่านั้น อย่าพลาดโอกาสที่ได้ชมอีเวนต์คอนเสิร์ตนี้บนหน้าจอขนาดใหญ่ โดยเฉพาะ ซี จี เอ เอ็น Citizen ทั่วโลกในวันที่ หก ธันวาคมนี้ หน้าโรงหนังที่ร่วมรายการ เรื่องต่อมา Project Silence มหันตภัย หมอกปริศนา ภาพยนตร์กระแสแรงในเกาหลีใต้ที่คนดูล้นโรงในรอบ Midnight Screening ของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปีนี้ อีกทั้งยังได้รับความสนใจจนถูกซื้อไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลก นำมาโดยนักแสดงฝีมือดี อีซอนคยุน และจูจีฮุน เรื่องราวเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดบนสะพานแห่งหนึ่ง เมื่อจู่ๆได้มีหมอกหนาขึ้นปกคลุมบดบังวิสัยทัศน์ ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ และทำให้ผู้คนติดอยู่บนสะพานต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติสุดอันตรายที่คาดไม่ถึง ท่ามกลางภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเผชิญ พวกเขาจะรอดไปได้หรือไม่ ติดตามรับชมพร้อมกันตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม ณ โรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการ เรื่องต่อมา Maestra Strings of Truth ซีรีส์จากช่อง ที วี เอ็น ที่รับบทนำโดย อียองแอ อีมูแซง ฮวังโบริมยอน คิมยองแจ และพักโฮซาน เรื่องราวของชาเซอึม อดีตนักไวโอลินที่ตอนนี้ เธอนั้นเป็น conductor คุมวงออเคสตรา เธอก้าวสู่เส้นทางอาชีพนี้อย่างกล้าหาญด้วยความหลงใหลในดนตรี แต่ก็มีหลายคนที่อิจฉาเธอ และเธอก็มีสิ่งหนึ่งที่คนอื่นไม่รู้ มันเป็นความลับบางอย่าง ซึ่งถ้าหากความลับนี้ถูกเปิดโปงแล้วก็จะทำให้ชีวิตของเธอสั่นคลอน ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวสุดลึกลับเกิดขึ้นภายในวงออเคสตราของเธอ และชาเซอึมก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆ ที่ได้เกิดขึ้นรอบตัวเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นต้องรอติดตามรับชม ออนแอร์ตอนแรกวันที่ เก้า ธันวาคม ซับไทย ทาง Disney plus Hotstar เท่านั้น
네가 손대려 던 게 그거였어.
그 여자가 범인이야. 유정재! 제대로 했어야지. 날 죽이려고 했으면.
เรื่องต่อมา Perfect Marriage Revenge วิวารักกับดักลวงแค้น ซีรีส์จากช่อง เอ็ม บี เอ็น ที่สร้างขึ้นมาจากเว็บตูนในชื่อเดียวกัน เรื่องนี้ออนแอร์ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานำมาโดยซองฮุน ประกบคู่กับจองยูมิน พร้อมด้วยอีมินยองและจินจีฮี เรื่องราวของฮันอีจู จิตรกรสาวลูกบุญธรรมของประธานบริษัททางการเงินฮันอุล เธอเติบโตมาในครอบครัวที่แสนเพียบพร้อม แต่กลับไม่เคยได้รับความรักจากพ่อแม่และน้องสาวของตัวเองเลย มีหนำซ้ำเมื่อเธอได้แต่งงานกับยูเซฮยอก เธอก็ได้พบว่าสามีของเธอนั้นไม่ได้รักเธอแม้แต่น้อย แต่กลับไปรักกับฮันยูรา น้องสาวของเธออย่างเต็มหัวใจ ในวันเดียวกัน เธอได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิต และตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองย้อนเวลากลับไปในอดีต ในตอนที่เธอยังเป็นแค่คู่หมั้นของยูเซฮยอก ฮันอีจูจึงได้วางแผนจะแก้แค้นทุกคนในครอบครัว และเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเอง โดยเริ่มจากการยกเลิกงานหมั้น และเลือกไปแต่งงานกับซอโดกุก หลานชายผู้ก่อตั้งแทจากรุ๊ป ชายหนุ่มผู้เพียบพร้อม ทั้งฉลาดและหล่อเหลา ผู้ซึ่งน้องสาวของเธอนั้นตกหลุมรักอยู่ เรื่องราวการแก้แค้นของฮันอีจูจะเป็นยังไงนั้น ต้องรอติดตาม ซับไทยและพากย์ไทยถูกลิขสิทธิ์ทางโมโนแม็กซ์ โดยจะมีทั้งหมด สิบสอง ตอน แม้ว่าของเกาหลีจะออนแอร์จบไปแล้วในวันที่ สาม ธันวาคม แต่โมโนแม็กซ์จะมาอัปเดตตอนใหม่ทุกวันพฤหัสบดี สัปดาห์ละ สอง ตอน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม เรื่องต่อมา Death's Game ซีรีส์แฟนตาซีฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม original จาก ทีบิง ที่ได้นักแสดงฝีมือดีมารับบทนำมากมาย นำมาโดยซออินกุกกับพักโซดัม พร้อมด้วยคิมจีฮุน ชเวซีวอน ซองฮุน จางซึงโจ อีแจอุก คิมแจอุก อีโดฮยอน โกยุนจอง โอจองเซ และคิมคังฮุน ซีรีส์เรื่องนี้นั้นดัดแปลงมาจากเว็บตูน โดยเป็นเรื่องราวของชเวอีแจ ชายหนุ่มที่ประสบปัญหาชีวิต เขาเกิดมายากจน และปัจจุบันก็ตกงานมาแล้ว เจ็ด ปี ซ้ำร้าย แฟนสาวก็ทิ้งเขาไป บวกกับต้องสูญเงินทั้งหมดจากเว็บบิตคอยเถื่อน โดยปัญหามากมายในชีวิต เขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพื่อจบเรื่องราวทุกอย่าง แต่แล้วมันกลับไม่จบ เพราะหลังจากที่เขาตาย เขาได้เผชิญหน้ากับยมทูต ซึ่งยืนอยู่ข้างหน้าประตูสู่นรก เธอได้ให้บทลงโทษแก่เขา โดยการกลับไปตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก สิบสอง ชีวิต โดยมีข้อแม้ว่าถ้าเขาหลีกหนีความตายนั้นได้ เขาจะได้ใช้ชีวิตในร่างนั้นต่อไป เรื่องนี้ถือเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามมากๆ ด้วยการรวมแสดงตัวท็อปฝีมือดีไว้หลายคน และเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องราวของ Death's Game เกมแห่งความตายของพระเอก ที่ได้รับบทลงโทษจากยมทูต จะจบลงยังไงนั้น รับชมซับไทยพร้อมกันทาง Prime Video ที่เดียวเท่านั้น ออนแอร์วันที่ สิบห้า ธันวาคม
죽을 순 없다. 죽음의 룰이고 지랄이고!
내가 이길 수 있다는 걸 보여줄게.
เรื่องต่อมา Snap and Spark เว็บซีรีส์จากช่อง Why Not ที่เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นวัยเรียนนำมาโดยการรับบทนำครั้งแรกของอูยอนจากวงเกิร์ลกรุ๊ปอูอาพร้อมด้วยยูคังมิน ซอซูฮี อีจี อีจินอู และจอนกอนฮู เรื่องราวของโลกที่ความนิยมกลายเป็นชนชั้นทางสังคมและการไม่ได้รับยอดไลค์กดหัวใจจะทำให้คุณกลายเป็นผู้แพ้เรื่องนี้จะเป็นละครวัยรุ่นวัยมัธยมปลายสะท้อนสังคมที่เล่าถึงความกังวลของนักเรียนณโรงเรียน Han Arts High School ซึ่งจะนำเสนอเรื่องราวของยุคสมัยนี้และความหลากหลายเกี่ยวกับสถานะทางสังคมความปรารถนาและการเติบโตของเด็กรุ่นใหม่ในสังคมที่โหยหาความรักเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นรอรับชมกันได้ทาง Why Not On Air วันที่ สิบห้า ธันวาคมเรื่องต่อมา Like Flowers in Sand ซีรีส์จากช่อง อี เอ็น เอ ที่จะเป็นผลงานอีกหนึ่งเรื่องของจางดงยุนในเดือนนี้โดยจะเล่นร่วมกับอีจูมยอง ยุนจงซอก คิมโบรา อีแจจุน และอีจูซึง เรื่องราวของคิมแบ็กดู นักกีฬามวยปล้ำแบบดั้งเดิมของเกาหลี หรือซีลืม โดยเขานั้นเป็นสมาชิกของทีมสำนักงานเขตเมืองกอซาน คิมแบ็กดูเป็นลูกชายคนเล็กของตระกูลนักกีฬาซีรึม และในอดีตเขาเป็นที่รู้จักในฐานะอัจฉริยะมวยปล้ำซีรึม แต่ตอนนี้นั้นไม่ใช่อีกต่อไป เขากำลังคิดจะเลิกเล่น ต่อมาวันหนึ่ง คิมแบ็กดูได้พบเจอกับเพื่อนสาวสมัยเด็กของเขา โอยูคยอง ที่เติบโตมาด้วยกันในเขตเมืองกอซาน เธอเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขา เมื่อโอยูคยองได้เริ่มมาทำงานในฐานะหัวหน้าทีมผู้บริหารทีมซีรึม ซึ่งใกล้จะยุบ ในขณะเดียวกันก็ยังมีมินฮยอนอุก หนุ่มอัธยาศัยดี ซึ่งจู่ๆปรากฏตัวขึ้นที่เมืองกอซาน และปรับตัวใช้ชีวิตที่นี่ได้ดี อีกทั้งยังมีจูมีรัน เจ้าของร้านกาแฟลึกลับที่มาปรากฏตัวในเมืองกอซานแห่งนี้เช่นกัน และก็ยังมีควักจินซู ที่จะมาทำหน้าที่เป็นโค้ชคนใหม่ของทีม พร้อมด้วยโจซอกฮี เพื่อนสนิทของคิมแบ็กดูที่ทำงานเป็นตำรวจ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าจางดงยุนได้พลิกบทบาทจากเรื่องก่อนหน้าเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาต้อง up size เพิ่มกล้ามเนื้อ และทำน้ำหนักเพื่อให้เข้าถึงบทบาทนักมวยปล้ำซีรึม รับชมเรื่องนี้กันได้ทางช่อง อี เอ็น เอ น่าเสียดายที่ยังไม่มีซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ on air ตอนแรกวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เรื่องต่อมา BTS Monuments Beyond The Star ซีรีส์สารคดีที่บอกเล่าเรื่องราวของวงบอยกรุ๊ปบังทัน โซนยอนดัน หรือ บี ที เอส ที่เจาะลึกเบื้องหลังการเดินทางตลอด สิบ ปีของสมาชิกทั้ง เจ็ด คน จิน อาร์ เอ็ม ชูก้า เจโฮป จีมิน วี และจองกุก พบกับบทสัมภาษณ์พิเศษและเรื่องราวที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน โดยจะมีทั้งหมด แปด ตอน รับชม สอง ตอนแรก ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ทาง Disney plus Hotstar เท่านั้น เรื่องต่อมา กยองซอง Creature สัตว์สยองกยองซอง อีกหนึ่งซีรีส์ฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม original series จาก Netflix ที่หลายคนนั้นต่างรอคอยกับการประกบคู่กันของพักซอจุนและฮันโซฮี พร้อมด้วยคลอเดียคิม คิมแฮซุก วีฮาจุน และโจฮันชอล เรื่องราวจะ setting อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ณ เมืองกยองซอง เมืองหลวงของเกาหลีในยุคสมัยที่ตกเป็นอาณานิคมของประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวนำมาโดยจางแทซัง ชายหนุ่มรูปหล่อผู้ร่ำรวย เจ้าของโรงรับจำนำ กือมกดัง ผู้มีอิทธิพลและเส้นสายมากมายในกยองซอง เขาเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย และเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดในกยองซอง เขานั้นให้ความสำคัญกับเงินมากที่สุดก่อนที่เขานั้นจะได้เจอกับยุนแชอก นักล่าฆ่าหัวสาว ที่มีความสามารถในการตามหาคนที่สูญหาย ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นหรือคนตาย อีกทั้งยังเชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธอีกด้วย ในวัยเด็กเธอนั้นเติบโตอย่างยากลำบากกับคุณพ่อของเธอยุนจุงวอน ทั้งที่แมนจูเรียกับเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ก่อนที่จะได้มาที่กยองซองแห่งนี้ เพื่อตามหาแม่ที่หายตัวไปเมื่อ สิบ ปีก่อน เช่นเดียวกันกับจางแทซัง เขากำลังตามหาคนหายเช่นกัน ด้วยเส้นสายที่เขามีทำให้เขานั้นต้องตามหาคนรักของผู้บัญชาการตำรวจอิชิกาวะที่หายตัวไป ซึ่งเบาะแสต่างๆนั้นชี้มาที่โรงพยาบาลองซอง โดยระหว่างที่ทั้งเธอและเขากำลังติดตามคดีคนหายลึกลับ ก็ได้เจอกับความจริงสุดแสนน่าสะพรึงกลัว ณโรงพยาบาลแห่งนี้กับสัตว์สยองสุดลึกลับและอันตราย นอกจากตัวละครหลักทั้งสองและพ่อของนางเอกก็ยังมีนาวอนดักหัวหน้าแม่บ้าน ผู้ดูแลโรงรับจำนำกือมกดังที่รับบทโดยคิมแฮซุกนักแสดงรุ่นเก่าที่เราได้ดูผลงานเธอแทบตลอดทั้งปีนี้ และยังมีคิมซูฮยอนหรือคอเดียคิมที่ได้ comeback รับงานซีรีส์อีกครั้ง ผ่านบทบาทของสาวชาวญี่ปุ่นมาเอดะนายหญิงผู้ทรงอิทธิพลและมีอำนาจในพื้นที่กยองซอง ส่วนวีฮาจุนจะมารับบทเป็นควอนจุนแท็กเพื่อนสนิทของจางแทซังที่ทำงานเป็นทหาร เรื่องราวของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้น รับชม part แรก เจ็ด ตอนรวดในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ ทั้งภาคไทยและซับไทยทาง Netflix ส่วน part สอง จะมาปีหน้าวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ รอติดตามกันได้เลย
จนกว่าซากุระจะร่วงโรย
เทพีได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว
เรื่องต่อมา Castle in Time ซีรีส์จีนเรื่องเดียวในคลิปนี้ที่ถ่ายทำอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ด้วยประเด็นอ่อนไหวของพระเอกอย่างจางเจ๋อฮั่นทำให้ไม่ได้กำหนด on air มาอย่างเนิ่นนาน โดยเขานั้นจะได้ประกบคู่กับพักมินยองที่จะเป็นผลงานซีรีส์จีนเรื่องแรกของเธอ เรื่องราวของนักศึกษา สาขาวิชา บรรพชีวินวิทยา เธอได้พบกับนักแสดงที่มีชื่อเสียง และได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ความโรแมนติก ฉุยเจินเธอเป็นหญิงสาวที่สดใสและมองโลกในแง่ดี ผู้ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ เพื่อช่วยเหลือแม่กับพ่อที่ป่วย เธอจึงได้มาสมัครงานที่เจียงเย่เอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งแม่ของเธอทำงานเป็นผู้อำนวยการอยู่ และที่นั่น เธอก็บังเอิญได้เห็นกูฉือจิ้นที่ถูกแฟนเก่าของเขาปฏิเสธอย่างเย็นชาอีกครั้ง เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและความชอกช้ำ กูฉือจิ้นจึงทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ เพื่อบีบบังคับให้ฉือเจินออกจากบริษัทไป เพื่อที่เธอจะไม่ได้แฉความลับเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ตาม เธอสามารถชนะในศึกสงครามประสาทนี้ได้ และได้กลายมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเขา แต่ทว่าฉือเจินก็ยังได้ไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการสมรู้ร่วมคิดภายในบริษัท และพบว่าเธอนั้นตกอยู่ในอันตราย เรื่องราวจะเป็นไงต่อนั้น จากการรายงานแล้ว เราจะได้ดูกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซับไทย รอ confirm เรื่องต่อมา Between Him and Her ซีรีส์จากช่อง Channel A ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนเรื่อง A Man and a Woman นำมาโดยการประกบคู่กันของทงแฮ ซูเปอร์จูเนียร์และอีซอล เรื่องราวของนักออกแบบเครื่องประดับฮันซองอกกับ street fashion designer จองฮยอนซอง ทั้งคู่นั้นเคยเป็นคู่รักที่หวานชื่น คบกันมานานถึง เจ็ด ปี แต่มีอันต้องเลิกลากันไป จากความไม่ลงรอยกัน และความเข้าใจผิดบางอย่าง เวลาผ่านไปในคืนหนึ่ง ทั้งคู่ได้มาเจอกันโดยบังเอิญที่หน้าลิฟต์ของโรงแรม ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็มากับคู่ใหม่ของพวกเขา เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นต้องไปรอติดตาม เรื่องนี้ยังไม่มีลิขสิทธิ์ซับไทย on air ตอนแรกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เรื่องสุดท้าย My Happy Ending ซีรีส์ดราม่าจากช่องทีวีโชซอน นำมาโดยนางเอกเจ้าแม่ซีรีส์ที่ชอบได้รับบทน่าสงสารหรือน่าเห็นใจอย่างจางนารา พร้อมด้วยซนโฮจุน โซอีฮยอน และอีกีแท็กร่วมแสดง เรื่องราวของซอแจวอน ชีวิตของเธอนั้นยากลำบากจึงอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จให้ได้ จนในที่สุดแล้ว เธอก็ได้มีชีวิตส่วนตัว และชีวิตการทำงานที่สมบูรณ์แบบ แจวอนได้กลายเป็น ซี อี โอ ของบริษัทเฟอร์นิเจอร์ที่มียอดขายหลักล้านต่อปี และยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์บนโซเชียลมีเดีย ผู้ติดตามเธอมากกว่าล้าน followers อีกด้วย ชีวิตส่วนตัวของเธอก็เหมือนจะสมบูรณ์แบบ เธอมีลูกที่น่ารักและมีสามี ฮอซุนยอง ดีไซเนอร์ฟรีแลนซ์ และเป็นศาสตราจารย์ด้านการออกแบบอุตสาหกรรม เขาเป็นคนที่อบอุ่น และไม่ค่อยแสดงความเกรี้ยวโกรธออกมา หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกัน เขาก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าสิ่งอื่นใด ตัวละครสำคัญอื่นๆ ก็ยังมีนักออกแบบฝีมือดี ยุนแทโอ เขาปฏิเสธบริษัทดังหลายที่ที่ได้มาทาบทามเขาก่อนจะได้เข้าร่วมบริษัทของซอแจวอนเพื่อรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทั่วไปฝ่ายออกแบบของบริษัทในขณะเดียวกันก็ยังมีควอนยูจินเธอเรียนจบในคณะศิลป์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับซอแจวอนเธอกำลังประสบปัญหามีช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งในเรื่องของการหย่าร้างและเส้นทางอาชีพที่ตกต่ำโดยหลังจากที่เธอนั้นได้เจอกับซอแจวอนอีกครั้งเธอนั้นก็อิจฉาชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเธอเวลาต่อมาก็ได้เกิดจุดพลิกผันในชีวิตของซอแจวอนเมื่อเธอนั้นถูกหักหลังโดยคนที่เธอไว้ใจและเธอต้องเผชิญกับความลับที่ผู้คนรอบข้างปิดบังเอาไว้เรื่องราวของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นต้องรอติดตามรับชมออนแอร์ตอนแรกวันที่ สามสิบ ธันวาคมซับไทยยังไม่มีสุดท้ายขอปิดท้ายด้วยคอนเทนต์เกาหลีอื่นๆที่น่าสนใจประจำเดือนนี้ Singles Inferno สาม โอน้อยออกใครโสดตกนรกซีซั่นสามรายการเรียลิตี้จับคู่รายการดังที่ฮอตที่สุดได้กลับมาอีกครั้งในซีซั่นที่สามโดยมาพร้อมกับกฎใหม่ที่จะทำให้อะไรๆบนเกาะนี้ร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนอกจากผู้แข่งขันในรายการสุดร้อนแรงแล้วทีมพิธีกรทั้งฮงจินคยองอีดาฮีคยูฮยอนซุปเปอร์จูเนียร์และฮันแฮก็ได้กลับมารับหน้าที่เช่นเคยพร้อมเสริมเพิ่มเติมด้วยคิมจินยองหรือเด็กซ์หนุ่มสุดฮอตจากซีซั่นสองมาร่วมเป็นพิธีกรรอติดตามรับชมรายการนี้กันได้ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมทาง Netflix เท่านั้น
아직 안 끝난 거야?
어, 형.
마지막 회 아니야, 이거?
에이, 긴장 늦추면 안 돼요.
끝날 때까지 끝난 게 아니에요.
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องที่โอติ่งได้เลือกมาสำหรับคลิปนี้ชอบเรื่องไหนหรือรอดูเรื่องอะไรอยู่คอมเมนต์บอกเรากันได้หากมีพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงฝากช่องทางการติดตามของเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง